วันนี้นะคะวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เรากำลังเดินทางไประยองค่ะ นี่นะคะหนึ่งคันของเราค่ะคนค่ะ สวัสดีค่ะเนี่ยทักทายทักทายสวัสดีค่ะ
ทิมมี่
จะไปเที่ยวกันนะคะระยองค่ะระยอง
เดี๋ยวดูคันเรากัน
แล้วก็คันนี้อีกคันหนึ่งนะคะ
สาวสวยนะฮะ
สาวสวยสองคน อันนี้เรากำลังจะเข้ารถกัน
สี่เสือสาวลวกสังหาร โอเค เอาสิ
กำลังเติมน้ำมันอยู่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มบางพลีน้อยค่ะ ได้ออกมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้คือโชเฟอร์ค่ะ อันนี้เจ้าของรถรีวิวหน่อยค่ะ เจ้าของรถคนสวยบ่อหน้าบ่อหน้า
ซอของเรานะคะ
ซอที่มา
วันนี้กูก็ไม่พอ ตากล้อง
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไประยองกันนะ ไปบ้านพักที่อยู่ ใกล้ทะเล แต่ยังไม่แน่ใจว่าประมาณไหนนะคะ ก็จะมีผู้โดยสารตามนี้เลย รบกวนทักหน่อยค่ะ
ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะซอเรา และโชเฟอร์
คนขับสวยมากเลยวันนี้
ค่ะ
ใช่รถเดียวกันค่ะ
รถไม่ค่อยติดนะฮะวันนี้
อืม
รู้สึกยังไงฮะยูทูบเบอร์สาวกับการเดินทางของเรา คุณเตรียมตัวอะไรกิจกรรมคืนนี้
สำหรับกิจกรรมคืนนี้ก็ มาแบบชิลๆ มาแบบเป็นเครือญาติอะค่ะ ก็ต้องดูก่อนว่าจะดัมมี่หรือปอกเด้ง <laughs> มีเจ้ามีเจ้ามือมารบกวนถ่ายหน้าเจ้ามือหน่อยนะคะ
มีบิกินี่ไหมฮะ ซอยใหญ่นะคะ ประธานสาย
หน้ามานี้พ้นโลงมาสามคืน
เล่นหรือเปล่าล่ะเล่นปั๊บแป้งอยู่วันนั้นอ่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาถึงครึ่งทางแล้วกับทีมงานสาวสวย
ค่ะประมาณอีกสี่สิบนาทีถึง
อีกกี่นาทีถึงครับพี่นัน
ประมาณสี่สิบนาทีค่ะ
สี่สิบนาที เป็นไงคะโชเฟอร์เหนื่อยยัง
ไม่ค่ะ อุ้ยไม่ถึงค่ะอีกยี่สิบนาทีเอง
อีกยี่สิบนาที
สามสิบนาทีสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
อันนี้บรรยากาศดีนะฮะ
ประมาณสามสิบกิโลเมตร บรรยากาศดีค่ะฝนไม่ตกแต่ครึมๆแต่ไม่ร้อนค่ะ
activity คืนนี้เตรียมอะไรฮะ เตรียมไพ่มายัง
เป็นเจ้าแม่ค่ะคืนนี้ วันนี้เป็นเจ้า
ตังเต็มเป่านะฮะตังเต็มเป่า
วันนี้วันนี้เป็นเชื้อเจ้าค่ะ เจ้ามือค่ะ เจ้ามือปอกเด้ง รอลูกทีมอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้
คนเช่าหรือเปล่า
บรรยากาศระหว่างทางนะฮะ
เมื่อกี้หนูเข้าน้ำเลยป้าป้าบอกว่ามีแม่น้ำเนี่ยเหรอแม่น้ำ
แม่น้ำ <laughs> เขา
เหมือน ดูเซ็ต จะเย็น ผมเข้าไม่สามัคคีกันเลยแล้ว เอา จะไปอยู่ข้างกระดูก
แล้วเป็นวิดีโอเพื่อ
ไม่เจอเราแม่งพิมพ์จุฑาละ
ใครพามานะ ใครพามานะ
ใครพามานะ ใครพามา
รถติดไปแล้วครึ่งวันนะ นี่เราใช้เวลาอยู่บนรถมากี่ชั่วโมงแล้ว
ถ่ายกระจกนะแล้วก็โบกเลย
เปรี้ยว เราใช้เวลาอยู่ในบนรถมากี่ชั่วโมงแล้ว
นั่งนั่ง
เขาเห็นนะ
สามชั่วโมง
จริงเหรอกระจกทุกใส
เท่าไหร่หกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ป่ะ
จริงเหรอจริง
เออชูนิ้วกลางเลยบอกมึงเอาไง มึงไม่รู้แล้วกูมาจากสมุทรปราการ
ขอสามชาไปเลย
เอออีบ้านนอกค่ะตอนนี้เรามาถึงแล้วฮะที่บ้านพักส่วนตัวของนั่นแหละ
ใช่ค่ะก็คือตอนนี้กำลังทำอาหารนะคะ
เรามีดาวเด่นด้วยนะคะ
พี่มี่ให้
น้องทิมมี่
ทักทาย
เทควิดีโอค่ะ
ก็อันนี้นะคะมาถึงแล้ว นี่ค่ะลูกค่ะ นาโนค่ะนาโน
สวัสดีค่ะหลานลาว
นี่ผู้ใหญ่อยู่คนเดียว
รู้สึกยังไงฮะคุณศักดากับทริปนี้
สนุกดี
สนุกดี
หาไม่เจอตั้งนาน หาบ้านยังไม่เจอ
เราวน เราวนอยู่ในหมู่บ้านนี้ประมาณสาม
ไม่บอกเขาไปอีกนิดนึงก็จะไปหาจอมเทียนแล้ว
ใช่ค่ะ เข้าไปในโรงแรมแล้วนะคะ
เราไปดูได้ปะโทษ
แม่บ้านไล่ไม่ได้ใช้อี
โอ้แต่งตัวไม่สุภาพ ไม่นิ่งอ่ะช็อตใหม่ อันนี้เป็นกับข้าววันนี้นะฮะ
ดูหน้าหลานด้วยชี้ชี้ชี้ให้ชี้ให้ยายนี่อะไรคะ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ผัดคะน้า คะน้าอะไรนะ
อันนี้อะไรฮะรีวิวหน่อยสิยูทูบเบอร์สาวหลานหนูลูก
ใช่เดี๋ยวเพื่อพี่เราเขา
วันหนึ่งหนูอาจจะมี subscribe
ลุง ลุง
นะนะ
เลยค่ะนาโน
อาบยังอาบน้ำอ่ะ จบเลย สุดยอดเลยอะไรก็ดีหมดแหละเว้ย
ขอกินเลยนะคะ ตักแต่กะเพรานะคะห้ามตักหมู
พี่ขาวจะสู้ติดหน้า
งานเข้าแล้วกูว่ากูเอาหมวกยัดใส่มาแล้วเนี่ย
หาที่อะไร
ขโมยหมวกยายแหลบไว้เนี่ยแล้วขโมยหมวกยายแหลบไปด้วยเนี่ย
วันนี้เราไปไหนกันต่อคะป้าขาว
ทะเลสิคะ
ทะเลหาดไหนเอ่ย มี plan ยัง
ไม่รู้ว่าที่ที่ไหนสวยพาพี่ไปเถอะเนาะไม่รู้ ถามถามโชเฟอร์ถาม
คุณศักดา เราไปหาดไหนกันต่อคะ
ใครหยิบหมวกสีดำไปเปล่า
ไม่รู้สิ หาดแม่ลำพึง
ที่ ที่มีหมวกสีเหลืองอยู่ไหน
แม่พิมพ์สวนสนแถวๆเนี้ย
นี่นะคะ ประธานสายเราพร้อมแล้ว
พี่เลี้ยวหยิบหมวกไปยัง อันนั้นหมวกหนู หมวกพี่เลี้ยวสวมไว้ในช่องน้ำอ่ะ
เอามาสิ
ตอนนี้รู้ตัวเราไปไหนต่อ
หัดหัดแม่ลำพึง ใช่ไหม
ไม่ใช่หาดเท่าถี่ใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะมีไข่ด้วย
หาดเท่าถี่มันมีอยู่แล้ว
แล้วก็ถือเข้าไว้ใจขวดดีกว่า
เรียบชายหาด
เธอยังกินน้ำไม่ยุบเลยนะจุฑารัตน์
เห็นยังสี่กิโลหาดแม่ลำพึง
เหมือนนุกปลูกฝาแกให้แฟนตามอ่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงหาดแม่ลำพึงแล้วนะฮะ
ไม่มา
อันนี้คันน่าจะถึงแล้วนะ
แต่ไม่ค่อยใส่เท่าไหร่นะ
ถึงแล้วค่ะดูน้ำขึ้นลมแรง
จะกอกขามาก
บรรยากาศดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปอาบแดด
เกาะขามถ้ามันไม่ร้อนนะ
หัน หันตูดให้แดดมา
ใช่ไม่เล่น
ต้องแบบมาเย็น
ฮะเปรี้ยว
ยังไม่ถึงไปอีกนิดนึงนะ
เปรี้ยวหันตูดให้แดดมาฮะ
จ๋า อ๋อหันให้ผัว
ๆรอบสุดท้ายคือบ่ายสามนั่นน่ะ
อ๋อไปอีกอ่ะมันยังไม่ถึงหาดแม่ลำพึงอันนี้มันเป็นหาดอะไรนะไม่ใช่แม่ลำพึงอ่ะ
คือแบบงานก็ไม่ได้
ยังไม่ใส่หมวกเลยว่ะ
เมื่อไหร่โควิดมันจะหมดเนี่ย
โอ้ย
เอาไหม
เรามาถึงไหนแล้วเปรี้ยว
นางจะใส่แมสแค่เข้าเซเว่นจริงๆ
อ๋อตอนนี้เราอยู่หาดแม่ลำพึงค่ะ
ระหว่างทางเดินนางไม่ใส่ นางบอกว่าเดี๋ยวเอาแมสเผื่อไปใส่เข้าเซเว่น ปูเสือใช่ไหม เออถ่ายตรงนั้นก็ได้นั่นน่ะใช่ป่ะ
ใช่
นั่งมุมมุมนั้นน่ะนะไม่ร้อน
ใช่
ทำไมอ่ะที่
ขอยืมหมวกหน่อย
หมวกข้างหลัง
เอาเอาแล้วเอาเสื่อกันมาทุกคนเปล่าคะเนี่ย
อ๋อ
คุณเธอทั้งหลาย
เออเสือท้ายรถหนูอ่ะ
อ่า
ตบวับ
อันนี้เราก็มาถึงหาดสวนสนแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ร้อนไหม
แต่รักษาความสงบเรียบร้อย ดูข้างถนนนะคะ
ตอนนี้ก็มาถึงหาดแม่ลำพึงแล้วนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ผมเราจะล่วงมันเปรี้ยวมือไอ้ฮะ
เห็นเดินไปเซเว่นอยู่เลยอ่ะ
ไปทิ้งขยะ แต่กล้องแสงสวยมากเลยนะ
พี่สวยหรือเปล่า
สวยสวย
อืมนอนยังได้เลยเนี่ย อ่ะทำไม
นั่งนี้เหรอ
ได้
ยังไงก็ได้ได้หมดอันมึงอะเลือกมึงเป็นหัวหน้าแก๊ง
เออ ได
ไม่เดี๋ยวเราจะลงคลองแล้วตอนนี้
้ นี่แหละตรงนี้แหละปูเลย เราย้ายเราก็ต้องไปเดี๋ยวต้องย้ายได้นั่นแหละ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
สวยแล้วพี่นุก
หนึ่งสองสวบ หนึ่งสองสวบ เอกพอไปเลยพอ
สนุกเปล่านาโน
แดดร้อน
เป็นไงคะ
ดำสนิท
แทนไหมคะ สนุกไหมคะวันนี้
อยู่นี่ฝรั่งชอบ
อยู่กับญาติญาติ
ดำทั้งตัวนะจ๊ะไม่ได้ดำแค่แขนนะคะ ตรงนั้นยิ่งดำดำ
พี่ข่าวเล่นโอโย
ตอนนี้เรามาอยู่ที่หาดแม่ลำพึงกันนะฮะ เดี๋ยวเราพาไปดู นะค่อนข้าง enjoy อากาศดีนะคะ วันนี้แดดไม่แรงมาก สวยเปรี้ยว สวยมาก
จริงเปล่า
สวยจริงๆ
แต่หาหารูปอะไรนะ หารูปสักรูปหนึ่งลงเฟซบุ๊ก
เดี๋ยวจะว่ามาไม่ครบ
ตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่คะคุณนพ
ตอนนี้เล่นแข่งกินน้ำค่ะ
รวยไหมฮะรวยคุย
เดี๋ยวมันชอบแบบเนี้ย
เที่ยวไหนมึงส่งมาให้ยัง
ส่งอะไรรูปหมูส่งแล้วในไลน์กลุ่ม
รวยคุยกันเลยอะเขือ
ขับมันจบแล้วก็จะปวด อ้าวพี่ ให้พี่เบิร์ดดู ไอ้สักดาพี่มีอะไรสักดาเนี่ย
คุณศักดาคุณถอดหรือยังคะ
คุณสักดา
เมื่อไหร่จะถอด
พี่โกงว่ะ โกงที่หายเลย
อินนี่ขอตัวหนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวชุบดึงก่อน
โอ้ยพี่นันดึงของไปอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ เข้าคู่แล้ว
รายการพี่อยู่ป่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ ลงอีกนะโน
อะไร ไม่ซื้อ
ซื้อเดี๋ยวจะไปลงเอง
ไม่เคย อ้าวเดี๋ยวนี้จะมีตีอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะมี plan นะคะ ย้ายไปอีกหาดหนึ่ง เราจะไปหาดไหนกันต่อดารา
หาด หาดสวนสนใช่ไหม โอ้ยโบกี้ดอก
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
อันนี้ไปเดินไปหาดไหนต่อเปรี้ยว เราไปหาดหาดอะไรนะฮะ หาดสนสน
หาดอะไรนะ ไม่ใช่หาดอะไรนะที่สกปรกอ่ะ
หาดอะไร
หาดไม่สะอี
หาดอะไรไม่ใช่ไหมฮะ
หาดแม่สะอี
ไม่กำลังนึกอยู่ว่าหาดอะไรที่เวิร์ดพูดว่าหาดปะหลี เออ หาดปะหลี
อืม กูก็ว่าอะไรวะ
เรากำลังจะเดินทางไปหาดปะหลีนะฮะ แล้วก็ ไปดูหอยกระจิลี่
คนอ้วนจะได้นั่งได้ ใช่คนอะไรวะคนเนี้ยคนสมบูรณ์
Plus size ค่ะ Real Beauty plus size ตอนนี้เราอยู่หาดสวนสนแล้วนะคะ เงียบนิดนึง
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดสวนไม่ได้ค่ะ ตัดยัง อ่าเราอยู่ที่หาดสวนสนกันนะคะ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้ อ่า เดี๋ยวหันกล้องไปทางขวามือ
ตลาดใหญ่เมื่อกี้
บายบายหน่อยค่ะ
ตะเลวนะคะ
ค่ะ คนขับเบิร์ดค่ะ
หลานสาวนาโน ทักทายหน่อยค่ะ หนูกำลังจะมีลง YouTube
อะไรเนี่ยเดี๋ยวโลกเดี๋ยวโลก เดี๋ยวรอเดี๋ยวขึ้น
เอาทิ้งมันไว้เลยตรงนี้โน
คุณศักดาทักทายกล้องหน่อยค่ะ เอาผิดไม่ใช่
ไหนกล้องเอา
วางหลังรถเลยเหรอ
โอ้ยทำไมมันได้
เป็นการมาทะเลที่ฉันไม่ลงทะเลเลย
แค่ลูกเด็ก ตลกอ่ะ นุ๊กนี่มั่ว ก่อนยังไม่อยู่ตราดเลย
อยู่ไหน อยู่นี่ปะ
ชลบุรีศรีราชา
เอาเหรอ เบิร์ด เดี๋ยวพี่เบิร์ดจะนอนคว่ำ
ไม่ได้
ขุดให้พี่เบิร์ดนอนคว่ำ
ไม่ได้
ทำไม
มือพังแล้ว มือพังแล้ว
มือพัง เดี๋ยวค่อยกลับไปซ่อม
เดี๋ยวแป๊บ
ไปโรงพยาบาลไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตีแล้วว่ะ ตอนตอนแรกก็มืออยู่ดี
จีนเร็วกว่าจีนเร็วกว่า
ถ่ายคลิปด้วยถ่ายคลิปด้วย
ไม่โดน
น้องมาช่วยกดลุงเบิร์ดเร็ว
โหหนักนะเนี่ย ใช่ มันต้องหนักเลย หนักมาก
ขอตายแน่ๆ
เฮ้ยแล้วก็ปากเต่าด้วย
เอาอีก
ไม่หนักมาก
ไม่วิ่งแล้ว
เอามาอีก เดี๋ยวช่วยช่วยช่วย
ให้มีอันนี้ไม่ได้เราต้องช่วย
อันนี้ปั้นอะไรทิมมี่
เชอรี่ช่วย
ช่วยทำอะไรฮะ
เชอรี่
ช่วยปั้นโจ้ยเหรอ
ใช่
เชอรี่ไม่เคยเห็น
เชอรี่เคยเห็นนะ
เชอรี่ไม่เคยเห็นโจ้ย
ตัวใหญ่ที่สุด
เชอรี่เชอรี่ไม่เคยเห็นโจ้ยเลย
ไหนเอามาดูตัวอย่างหน่อยว่ามันปั้นยังไง ไม่ดูของ
แล้วเอาเอาแบบมาเป็นแม่พิมพ์ก่อน
หางทูบเหรอ
เออ ก็คือ
ยาวมาก
เอาก้านอะไรนะ
อันนี้ค่ะไอ้ใหญ่ๆตรงนี้ค่ะใหญ่ๆข้างหลังทิมมี่นะ
มันเป็นอะไรไหมใครอ่ะ โอ้โห ดูตั้งใจเกียร์ ดูตั้งใจเกียร์นะ อันนี้ยัง process อะไรขึ้นรูป
นี่ทำไมไข่เบี้ยวอ่ะ
แต่นางก็ชอบอ่ะนางชอบมาเท่านี้เหรอ
ผมก็บอกโดนไปถึงปอดอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่เล่น ไม่อยากเล่น ไม่อยากเล่น ใช้คำว่าขับถูกไหม
หัวเราะหัวเราะแบบพูดดิ
อย่าไม่อย่า อย่าถามอย่า
เดี๋ยวเปิดก่อนนะ
คนขับอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อย่าทำนู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
เนี่ยไป ขนาดมี จี พี เอส ยังหลง
ตอนนี้นะฮะเรากำลังจะจบวันแล้วสำหรับ วอล์กวันนี้นะฮะ
เราตรงใช่ไหมคะพัทยา
ใช่เรากลับบ้านเราเลยค่ะ
อ๋อยังไงเราต้องขึ้นสะพานไหม ไม่ต้องขึ้นค่ะ
ไม่ ก็เดี๋ยวอ่า
จี พี เอส อันนี้บอกชั่วโมงเร่ง
เปรี้ยวเสียงเบาจัง
เร่งด่วนมากค่ะ
ทำคลิป
ค่ะเดี๋ยววันนี้มาช่วงอาหารเย็นแล้วนะฮะ
ก็
แม่ครัวหัวป่าจ้าเชอรี่
จะมีหอยแครง
อร่อยทุกอย่างแซ่บ
<laughs>
ส้มตำอร่อยส้มตำอร่อย
อีหลี แซ่บแซ่บแซ่บ มีอะไรมั้ง
เอายังเอายัง
อ้าวอดอะไรอย่าเพิ่งนั่งทำไมเอาไม่เอาให้เบิร์ดเบิร์ดอ้าว
อ่ะค่ะ
ออกไม่ได้พี่
ได้ได้ครับ
เอายัง
บาย
เอายัง
ได้
ว่ามา
มื้อเย็น มื้อเย็นสำหรับวันนี้นะคะ
ใส่แมสกินข้าวค่ะ
เออ
มื้อเย็นสำหรับวันนี้
ปลอมมาก
เอายังมื้อเย็นสำหรับวันนี้หอยแครงค่ะใครลวกหอยแครงคะยกมือด้วยค่ะ
ค่ะหอยกระจี้ลี่หรือเปล่าฮะ
แล้วก็มีส้มตำค่ะ
ใครลูกหอยแครง มาเปียกไว้แกะปูแล้วเรา
แล้วก็ กุ้งนะคะอันนี้ปูค่ะ
ไม่เผ็ดอันนี้ไม่เผ็ดอันนี้ของทิมมี่
แล้วก็สมาชิกทุกคนนะคะสมาชิกขอเสียงหน่อยค่ะเฮ้ฮะเฮ้ฮะเฮ้ฮะ
เอ้ย
เฮ้
เอ้ยอร่อยอร่อยแซ่บอีหลี
ปะเบิร์ดแล้ว
กุ้งน้ำท่วม
เอานี่ขนาดเปียกเอาไว้เช็ดมือ
น้ำท่วมกุ้ง
กุ้งน้ำเยอะ
ไอ้นั่นไปไหนล่ะ
อุ้ยใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ที่ตลาดเกาะลอย น่าจะกลับละ ทำไรทิมี่
อ๋อไง
ทำอะไรฮะ
เทเลยเทเลยยืนด้วย
อาหารปลาเนาะ อุ้ยนั่นมาดูดิ
ดูดิ ตัวน่ากินเชียว
โอ้โหใหญ่เกิน
ก็ถ่ายรูป
ไม่เอาตัวลงไปให้ป้าตอด
ทิมเอาหำให้ปลากินหน่อย
เร็วเร็ว ดูจุ๊บกันด้วยปลาจุ๊บกันเห็นป่ะ ใครเคยไม่เห็นปลาจุ๊บ ปลาจุ๊บกันด้วย
แป๊บนึง ให้ทีมไปหยอดถุงหนึ่ง
แต่ปลาเขาเยอะจริง
ในนี้มีอะไรบ้างไม่มีมีร้านข้าว
มันเป็นตลาดน้ำอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเหลือบ้าง แต่ลองเดินเข้าไปดูก็ได้
เยอะขนาดเนี้ย เหมือนมันมีช่วงนึงที่เราไม่ดูเลย
จิมมี่ลงไปให้ปลาตอดหน่อยลูก มันไม่ชอบผู้หญิง ชอบผู้ชาย
มันตอดโจยนะเทมมี่ อุ้ยน่ากลัวปากเบลอเลย เมื่อก่อนวันเราเพียงเราก็มีใหญ่อย่างนี้นะ ใช่ป่ะเปรี้ยว
ที่วัดลูกเพียงมีใหญ่แบบนี้ค่ะ ใหญ่ไหมคะ
อันนั้นอะไรใหญ่คะ
มากเลย
นี่ก็เป็นภายในตลาดนะคะอันนี้ตลาดอะไรนะ
ตลาดเกาะลอย
ตลาดเกาะลอย เหมือนตลาดวัดหลวงพ่อโตเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ฟีลลิ่งคล้ายๆ พี่นันซื้อให้ฝากกับฟิล
มีแต่ของเล่นแบบโบราณโบราณเนาะ
นึกถึงไอ้เนี่ยร้านใครนะบ้านเยายอ้วนเมื่อก่อนอะ ตาอะไรนะที่ชอบขายของเล่น
อ่ากระเลืองกระเลืองอย่าเก๋า
ไทยแลนด์แน่ๆ ไทยแลนด์แน่ๆ